ฝันเห็นผีเปรต และผีตายโหง ทำนายว่า แม้นจะเป็นฝันร้าย แต่มีความหมายในทางที่ดี เพราะหมายถึงการหมดเคราะห์หมดโศก มีลาภจากการเสี่ยงโชค หากมีเวลาว่าง ควรหาเวลาไปทำบุญ นั่งสมาธิ อุทิศส่วนกุศลเสียบ้าง ด้านการงาน หากฝันเห็นผีเปรต การงานช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง เพราะมีคนจ้องจะคอยเอาเปรียบคุณอยู่เสมอ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่มองคุณเป็นคู่แข่ง ถ้าอยากผ่านปัญหานี้ไปได้ คุณควรจะปรึกษากับผู้ใหญ่ หรือหัวหน้าที่คุณเคารพ มีผลต่องานโดยตรง คุณจะต้องให้เขาเป็นคนออกหน้าให้ ถึงจะดีที่สุด และปัญหานี้จะจบลงได้ด้วยดี ด้านการเงิน การใช้อะไรก็ต้องคิดให้ดีก่อนเสมอ ถึงแม้จะมีเงินเข้ามามาก แต่ก็จะเกิดปัญหาเงินขาดมือได้ เพราะการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินไปของคุณ ด้านความรัก คนโสดฝันเห็นเปรต ช่วงนี้คงต้องรอเวลาไปก่อน เพราะยังไม่มีคนที่คุณถูกใจเสียที จะเป็นปัญหาที่ตัวคุณเอง ไม่สามารถเปิดใจรับใครใหม่ได้ หรือพอเจอคนที่ถูกใจแล้ว ก็ไปเจอกับข้อเสียของเขาที่คุณรับไม่ได้จริงๆ ทำให้ต้องรอเวลาไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนจะดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่แล้ว คุณจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยขึ้น ซึ่งปัญหาก็มาจากการที่ช่วงนี้ ตัวคุณเองมีเสน่ห์มากเกินไป มีแต่คนมาสนใจ ทำให้คนรักของคุณเกิดอาการหึงหวงได้ คำแนะนำสำหรับคนฝันเห็นเปรต คุณต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุขึ้นภายในบ้าน ทั้งจากตัวคุณเองและคนในครอบครัว พยายามมีสติอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่ไม่คาดคิด เลขเสี่ยงโชค หกหก หกเก้า หกศูนย์หก หกหกเก้า หกหกเจ็ด ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ